ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ ทูไนท์โชว์ และแน่นอนครับนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน Amazing ต่างแดนของเราในวันนี้ยังคงอยู่ที่ภูฏานหรือ Bhutan นะครับ ใครก็ตามที่รักธรรมชาติใครก็ตามที่รักว่าโลกสมัยก่อนเคยเป็นอย่างไรต้องไปประเทศนี้เป็นประเทศหนึ่งที่ อย่างที่คุณโก้พูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ถามไว้ว่าประเทศนี้ปลอดภัยไหมพูดได้เลยว่า 80% 90% เลยก็ได้ปลอดภัยมีความสุขมากแต่ถ้าต้องเป็นคนรักธรรมชาติจริงๆตื่นเช้ามาท่านมองภูเขา
ครับ
ต้นไม้
สายน้ำต้นไม้
ต้นข้าว
ครับ
เมฆ ท้องฟ้าทุกอย่างงดงามหมดเลยงดงามสุดๆเลยเราไปในสัปดาห์ที่แล้วเรื่องราวของเรายังไม่จบมีตอนต่อซึ่งน่าสนใจมากๆในวันนี้ที่ภูฏานครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็เป็นประเทศนะครับที่ถูกประกาศว่าเป็นประเทศที่มีดัชนีความสุขสูงที่สุดในโลก
ก็ท่านผู้ชมดูถนนเนี่ยฮะนี่คุณณวัฒน์ขับรถไปตรงนี้ระหว่างทางเป็นอย่างนี้ไปตลอด
ครับ ตลอดเส้นทางครับเขาจะตัดถนนผ่านเชิงเขา
มัน บอกได้เลยว่าร้องเพลงไปได้ตลอดทางเลย
เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยอะ
เพลงอะไรดีครับถ้าบรรยากาศอย่างนี้เพลง
แปะแปะแปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตายต้องพี่ปูมาดิ
อ๋ อปู
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหว
โอ้ยพอแล้วนะฮะดูบรรยากาศ
สวยงาม
เรากำลังจะเดินทางต่อไปนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไปเมืองชื่อว่าพาโร
พาโล
โร
วันนี้เราจะไปเมืองหลวงแล้วครับเมืองหลวงชื่อว่าทิมพูครับอยู่ห่างจากพาโรไปประมาณ60กิโลเมตรเท่านั้น
ทานโทษพี่สนามบินอยู่พาโลหรือ
อยู่พาโรครับทิมพูไม่มีอะไรเพราะทิมพูนั้นจะอยู่ในซอกเขาที่สูงขึ้นไปอีกซึ่งสนามบินไม่สามารถจะมีวิสัยทัศน์ในการขึ้นลงได้
อ๋อ แต่เป็นเมืองหลวง
เป็นเมืองหลวงครับเป็นเมืองหลวงมานานแล้วทีเดียวนะครับหลายสิบปี
ดูสิดูท้องฟ้าดูถนนดูความงดงามระหว่างทางตอนนี้เวลาประมาณเท่าไหร่
เวลาตอนเช้าเลยนะครับออกไปเช้าๆนะครับเวลาที่เดินทางไปก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเศษๆครับเมื่อไปถึงบริเวณเมืองหลวงนะครับสิ่งแรกที่ดูแปลกตาใครไปเมื่อสัก3ปีที่แล้วจะไม่เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งแรกเลยที่เห็นเด่นตระหง่านนี้เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับที่กำลังก่อสร้างอีกประมาณ4ปีถึงเสร็จนะครับเป็นพระพุทธศากยมุนีครับสร้างขึ้นโดยความสูงถึง169ฟุตนะครับแล้วก็บอกว่าจะให้มีขนาดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ด้านในจะมีองค์เล็กๆอีกถึง
เช้าเลย ครับ
125,000 กับ 48 องค์นะครับเฉลิมฉลองนะครับเมื่อ มงกุฎราชกุมารจิกมี่ขึ้นครองราชย์เป็นการเฉลิมฉลองตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาก่อสร้างก็เกือบเสร็จแล้ว
สร้างด้วยปูนหรือเปล่าครับ
สร้างด้วยไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่านะครับบริเวณการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยนะครับยังไม่เสร็จแล้วสิ้นนะครับแต่เขาบอกว่าเป็นลักษณะเหมือนทองเหลืองนะครับ
เหรอฮะ
ครับโดยฝีมือคนไทย
โอ้พระเจ้าถ้าเกิดทองเหลืองนี่ใหญ่โตมาก
โอ้โห ใหญ่จริงๆนะเป็น
ใหญ่โต
ถ้าเมื่อกี้ที่คุณนวัดพูดถึงว่าพุทธรูปองค์ที่ใหญ่สุดในโลกผมหมายว่าอาจจะเป็นพุทธรูปทองเหลือง
ทองเหลืองใช่
ฮะ
นะฮะ
นะครับ ที่เป็นพระพุทธรูปนั่งบนวัชระอาสน์ด้วยนะครับด้านล่างจะทำเป็นวัชระอาสน์แต่ยังไม่เสร็จนะครับบริเวณจุดนี้ถ้าเราเดินทางเข้าไปในเมืองทิมพูเราจะเห็น
โอ้โห
องค์ท่านเนี่ยใหญ่ตระหง่านแบบใหญ่แบบใหญ่เหมือนกับพระเยซูที่ริโอเดจาเนโรเลย
เดี๋ยว
มองลงมาตลอดทั้งเมือง
เมื่อกี้นี่หนูแวบๆได้ยินว่า
ครับ
ฝีมือของคนไทยสร้างเหรอ
คนไทยครับที่ไปเนี่ยคนไทยครับก็ยังทำงานก่อสร้างกันอยู่เขาบอกว่าอีกประมาณสัก4
ใช่ครับ
ปีก็จะเสร็จนะครับถึงแม้ไม่เสร็จนะครับด้านนอกก็จะมีบริเวณที่ให้คนได้บูชาได้กราบไหว้ได้นะครับกำหนดการก็ผ่านมาประมาณสัก3 ปีแล้วนะครับอีกประมาณ4 ปีไม่เกินก็จะเปิดอย่างเป็นทางการนะครับไปดูสิ่งอื่นต่อไปนะครับในเมือง
โอ้โหนี่แค่นี้นะคุณถ่ายรูปนะ
ครับสวยสวยสวย
คุณอ้อ ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมก็ตายแล้วแค่นี้นะฮะ
นี่ผมจะบอกให้ไหมใครที่ไปภูฏานนะครับเวลาไหว้พระนะเขาจะมีตะเกียง
ดูดิ อ่า
ใส่น้ำมันธรรมชาติเหมือนน้ำมันมะพร้าวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จุดจากเต็มตะเกียงเนี่ยจนเหือดแห้งจนดับไปเอง
อ่าฮะ อ่า อ่าอ่าฮะ
ห้ามดับก่อนใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการบูชาของเขาจึงใช้เวลายาวนานบางคนเนี่ยบางตะเกียงอยู่ถึง8 ชั่วโมง10 ชั่วโมง
อืม
จึงมีตะเกียงเต็มไปหมดอย่างที่เมื่อสักครู่เห็น
อืม
นะครับ
อย่างสวยเลยล่ะ
สวยเลยนะครับอ่ะ
กูก้นโออ่ะ
เนี่ยดูดิเมฆลอยอยู่
พอหันข้างให้องค์พระนะครับลงมาอีกนิดนึงมันคือเมืองหลวงของประเทศ Bhutan นี่คือเมืองหลวงนะครับไม่ใช่รีสอร์ทไม่ใช่เมืองบนเขาไม่ใช่เมืองแบบชนกลุ่มน้อยใดๆทั้งสิ้นแต่ทั้งหมดนี่คืออาคารทั้งหมดของเมืองหลวงทั้งสิ้นมีกลุ่มอาคารสูงแต่ก็ไม่มาก
ดูดิ โอ้โห เซลฟี่แล้วครับ
นิดนึง
ทนไม่ได้นะฮะทนไม่ได้
ไม่ได้ นะครับมีกลุ่มอาคารสูงแต่ก็ไม่มากประมาณ5 ชั้นอยู่กลุ่มเดียวนั่นคือที่ทำการของรัฐบาลรัฐสภา
รัฐบาล ครับ
ถ้ามองไปท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสได้ไปมองลงไปเถอะมีอันสวยๆอยู่กลางเมืองอันเดียวอันนั้นนะจำไว้เลยรัฐสภา
อืม
นะครับมองให้ได้นะครับนั่นคือบริเวณจุดกลางเมืองจริงๆนะครับเมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองที่สำคัญมีประชากรอาศัยอยู่ปัจจุบันทั้งเมืองแล้วรอบนอก
โอ้สวยจริงๆครับ
80,000 คนเท่านั้น
และดูนะฮะ บรรยากาศอากาศผู้คนนะครับ
ครับ ที่นี่นะครับมาเป็นเมืองหลวงเมื่อประมาณสัก 50-60 ปีที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่เมืองปูนาก้านะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงที่ห่างจากที่นี่ไปอีกประมาณ4 ชั่วโมงถ้านั่งรถไปนะครับเมืองหลวงแห่งนี้นะครับมีความพร้อมทุกอย่างให้ดัชนีความสุขของคนสูงที่สุดในโลกคือเมืองนี้แหละครับ
เออ
ที่กำลังพูดไม่ใช่หมายความว่าคนทั้งประเทศจะมีความสุขเท่ากันนะที่นี่นะครับ
เฉลี่ย
ความสะดวกสบายความสุขและความที่เรียกว่าจำนวนประชากรต่อพื้นที่น้อยและน่าอยู่ที่สุดในโลกเราไปดูอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นของที่แปลกๆนะครับที่อยู่ที่เมือง Bhutan นะครับแล้วก็อยู่บริเวณที่เมืองหลวงแห่งนี้ชื่อว่าเมืองนะเมืองอะไรฮะ เมืองอะไรเมืองอะไร
ทิ
ทิมพู
มพู
ช่วยจำด้วยนะครับ
อุ้ยนี่ตัว
เป็นตัวสัตว์ประหลาดนะครับเป็นตัวหนึ่งซึ่งผมถือว่าถ้าดูภาพเมื่อสักครู่นี้นะเป็นสัตว์ที่หายากที่สุดในโลกเขาติดป้ายไว้เลยนะครับหายากที่สุดในโลกแทบจะไม่เจอที่ไหนแล้ว สัตว์ตัวนี้นะครับเป็นสัตว์ผสมผสานกันนะครับระหว่างหลายๆพันธุ์มองแล้วก็ไม่ค่อยออก มีเคราเหมือ
แพะ
นแพะนะมีตัวเหมือนวัว
นี่
มีเขาเหมือนแรด
อุ้ย
นี่
คล้ายๆโคกระบือผสมกันมั่วไปหมดเลยนะครับสัตว์ประเภทนี้ชื่อว่าทาคินเคยได้ยินไหมครับ
ทาคิน
ไม่เคย
ทาคินครับทาคินเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งซึ่งอยู่บนภูเขาหิมาลัย
ครับ
ปัจจุบันแทบจะสูญพันธุ์แล้วนะครับในเมืองนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีนับได้ไม่ถึง100ตัวทั้งหมดทั้งธรรมชาติและเก็บเอาไว้
อุ้ย อุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
หน้าตามันแปลกมากเลยนะ
น่ารักอ่ะ
หน้าตาแปลกประหลาด
ตัวมันเป็นขนใช่ไหมพี่
ตัวมันเป็นขนและขนของมันก็จะยืดได้หดได้คือเมื่อหนาวจัดๆขนมันก็จะเริ่มเยอะขึ้นเมื่อมันร้อนมันก็จะรู้สึกร่วงบ้างอะไรบ้างอันนี้ฤดูร้อนของเขาผมบอกเลยชั่วชีวิตผมเดินทางมาไม่รู้เท่าไหร่ไอ้ตัวเนี้ยมีที่นี่ที่เดียว
อ่า อ่า อุ้ย อุ้ยตัวให้กินหญ้าได้ด้วย
ผม ได้ครับตัวทาคินจะเป็นตัวที่ไม่ดุเนื่องจากไม่รับประทานเนื้อด้วยกันเองไม่ว่าเนื้ออะไรก็ตามจะทานหน่อไม้ใบหญ้าแล้วก็หญ้าสีเขียวทุกประเภทเลือกนะสีเขียวด้วย
อุ้ยเชื่องอ่ะ อ่า เหรอ
ทรงเขาแข็งแรงเหมือนกระทิงนะ
แข็งแรงครับมีน้ำหนักโดยเฉลี่ยตกที่ประมาณ200ถึง250กิโลกรัม
อ๋อ
อายุยืนพอๆกับคนครับ
เหรอ
พูดง่ายๆ50 60 สบายๆนะครับอยู่กันได้ยาวๆนะครับ
อ๋อเหรอ อุ้ยตายตัวประหลาดมากเลยนะ
อ๋อ
เมื่อเจ้าชายจิกมี่ขึ้นครองราชย์นะครับก็ได้มีพระราชดำริปล่อยกลับคืนสู่ป่า
สู่ป่าอ่าอ่า
เพื่อให้เขาใช้ชีวิตปรากฏว่าเขารู้สึกเขาคุ้นเคยกับคนแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เดินกลับมาอีกก็เลยไม่กล้า
โอ้ยตายละ โอ้ยตายละ
ไล่ก็ไม่ไป
ฮะ
นะฮะทำร้ายก็ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะประเทศเมืองพุทธแบบนี้เพราะฉะนั้นท่านก็เลยมีพระราชดำริสร้างป่าเปิดถ้าอยากอยู่ก็อยู่ไปเลยเป็นป่าเปิด
เออ อ่า อ๋อ อ๋อ
ล้อมรั้วล้อมรั้วหน่อย
อยู่กลาง ล้อมรั้วหน่อยแล้วก็เชิญตามท่านตามอัธยาศัยอยากทำอะไรก็ทำ
อ่า พี่ทากินพี่เลยสบายไปเลย
พี่ทาคินก็เลยกินอิ่มหนำสำราญปัจจุบันคนก็ไปย่องย่องดูถ้าอารมณ์ดีก็มาใกล้ๆรั้วมาหาคนถ้าไกลๆก็เราก็จะมองไม่เห็น
อ๋อ อืม อ๋อ
นะครับนี่คือสัตว์ที่หายากที่สุดนะครับอ่ะไปดูสิ่งต่อไปนะครับบริเวณกลางเมืองนะครับเป็น National Memorial นะครับอันนี้เปรียบเสมือนเป็นอนุสรณ์สถานที่เขาเรียกว่าชอเคนนะครับเป็นสถูปอนุสรณ์สถานสถานที่แห่งนี้เปรียบเสมือนวงเวียนบ้านเราเวลาที่ไปไหนก็แล้วแต่นะครับรถก็จะมาวนๆอยู่แถวๆนี้ค่อนข้างจะบ่อยครั้งนะครับที่จะต้องนำเสนอเพราะเนื่องจากที่นี่ เป็นสถานที่อธิษฐานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเมืองนี้นะครับของทิมพูใครอยากได้อะไรที่ประสบความสำเร็จจะต้องเดินเวียนเทียน3รอบที่นี่นะครับสร้างมาเก่าแก่ทีเดียวนะครับแล้วก็ เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับในสมัยก่อนนั้นก็เป็นสถานที่ที่เก่าแก่แต่มีการบูรณะอีกครั้งเมื่อปี 74 นะครับเพื่อเฉลิมฉลองและปัจจุบัน
อุ้ยคุณธวัฒน์คนไปกันเยอะนี่
ทั้ง ปัจจุบัน 24 ชั่วโมงไม่ปิดนะครับจะ1
เหรอ
ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
อ๋อเหรอ
นะครับบริเวณอนุสรณ์สถานหรือเป็นวัดเก่าแห่งนี้เปิดให้ทุกท่านมานั่งสมาธิ
อืม
นั่งทำความสงบหมุนวงล้ออธิษฐานและก็สามารถเดิน3 รอบเพื่อขอพรให้สิ่งดีๆเกิดแก่ชีวิตของทุกท่านได้
อืม
โหแล้วอากาศเย็นสบายด้วยเนาะ
โอ้โห
นะฮะถ้าเกิดใครไปนะครับจำเป็นอย่างยิ่งต้องไปเดินสัก3
คุณเอ้ย
รอบนะครับอ่ะต่อไปนะครับเมื่อเดินเข้าไปกลางเมืองนะครับหน้าผมนี่ไม่ได้เก๊กนะครับแต่หน้ามันอึ้งนะครับเนื่องจาก
อืม
ทำไมอ่ะ
ว่ามันสวยจริงๆครับเป็นเมืองหลวงที่ ตั้งแต่เห็นมาไม่มี character เมืองหลวงเป็นแบบนี้เลยนะผู้คนยิ้มไม่มีอะไรที่มันรกไม่มีอะไรสกปรกรถราอาจจะเพิ่มมากขึ้นเพราะนี่คือใจกลางเมืองเลย
ทิมพู
นั่นแน่นะฮะถูกต้องครับแล้วรถทุกคันเห็นไหมรถใหม่หมดเลยใช่ไหม
ป้ายแดงหมดเลย
<laughs> ไม่ใช่ครับเป็นทะเบียนรถสำหรับใช้ส่วนตัว
แต่ที่นั่นก็เป็นป้ายแดง
เอ้า เมื่อกี้ผมก็ตกใจโอ้โหป้ายแดงหมดเลย
ป้ายแดง ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณหอนาฬิกาครับถ้าใครไปถือว่าเป็นจุด0
ครับ
กิโลเมตรของทิมพูนะครับเป็นหอนาฬิกาแล้วก็เป็นลานอเนกประสงค์ให้เด็กๆนั้นได้มาออกกำลังกายมาเดินเล่นกันได้บริเวณนี้คุณโกะครับกลางเมืองสุดๆเลยจะมีป้อมอยู่ป้อมหนึ่งหยุดภาพ คุณคิดว่าป้อมอะไรดีครับ
ได้เป็นป้อมตำรวจครับ
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าจะต้องมีอะไรมากกว่าความว่าเป็นตำรวจครับในเมืองทิมพูและทั้งประเทศภูฏานกล้าท้าท่านผู้ชมครับถ้าใครเจอไฟแดงมารับเงินที่อ้อได้10 ล้านนะครับ
มาเลยฮะ
เป็นประเทศเดียวที่ไม่มีสัญญาณไฟแดงใดๆทั้งสิ้นในประเทศต่อให้เมืองหลวงก็ไม่มีครับเพราะคนที่นี่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่บีบแตรไม่แซงรู้จักวินัยให้ไปหรือใครจะไปก่อนเขาเรียกว่ามีนิสัยที่ดีมากแต่ว่ามีจุดเดียวที่ควบคุมการจราจรเหมือนสี่แยกสีลมจะมีตำรวจจราจรครับมายืนบอกสัญญาณด้วยมือเท่านั้นดูสิครับน่ารักมาก
เป็นวงเวียนนะฮะ
เป็นวงเวียนแล้วก็เป็นแยกเดียวที่คนก็ไปยืนดูว่าเขามีสัญลักษณ์มือที่แบบเท่มากไฟแดงไม่ต้องไปหาไม่มีใดๆทั้งสิ้นครับนี่คือตึกใหม่ๆเมื่อสักครู่ที่ให้เห็นนะครับคือใหม่สุดละก็คือจะสร้างได้ประมาณ5ชั้นนะฮะนี่ครับเป็น
บาร์เบอร์
บาร์เบอร์ นะครับแบตเตอรี่ก็ยังไม่เอานะครับใช้กรรไกรตัดผ้าตัดอยู่นะฮะจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยสมถะจริงๆอะไรก็ไม่ได้พึ่งอะไรพึ่งมือกับความที่เป็นคนช่างฝีมือตัดผ้าต้องบอกนี่นะน่าภูมิใจมากอาหารทำกินเองไม่รับซื้ออาหาร สะดวกซื้ออะไรต่างๆมาจากประเทศไหนก็ตามตัดผมตัดเองผ้าทอเองเย็บเองทุกอย่างเป็นผลิตผลมาจากเขาเองแล้วก็ใช้เองด้วยกันทั้งสิ้นนี่คือบริเวณสยามเซ็นเตอร์ครับนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรา นะครับมีโรงภาพยนตร์มีอะไรต่างๆแล้วก็บริเวณนี้เขากันเอาไว้ให้เลยครับสำหรับนักท่องเที่ยวถ้าอยากจะซื้อของแบบอุ้ยไม่รู้จะไปตรงไหน
อ๋อ
คุณกระเถิบออกไปท้ายถนนเลยครับพวกเสื้อผ้า
ของที่ระลึก
ของที่ระลึกคุณไปเลยคุณจะได้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายแล้วเดี๋ยวจะงงเปล่าๆในเมืองนะครับจะทำให้การจราจรมันติดขัดรถบัสหรือไม่ที่นู่นไม่มีรถบัสนะลืมไปฮะมีแต่รถประมาณว่ารถตู้นะครับเพราะรถบัสไม่สามารถจะวิ่งบริเวณเนินเขาได้ก็จะถูกจัดโซนอยู่บริเวณแถบนี้ถ้าใครไปก็มีทั้งหมดประมาณเกือบ80บูธเขามีหมายเลขเลยเป็นบูธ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 ทำจากไม้ด้วยกันทั้งสิ้นและที่นี่ไม่ได้ขายอย่างเดียวครับโชว์ด้วยทำยังไงจะได้รู้ถ้าคุณ
อ๋อ
happy คุณอยากจะมาลองทำสอนฟรีซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากัน
อ๋อ
ซื้อของที่นี่ไม่ต้องต่อเชื่อผมผมไปซื้อมาแล้วไม่ต้องต่อเพราะเขาพูดราคาเท่านั้นแหละก็จบกันที่เท่านั้นไปดูสิ่งอื่นต่อไปนะครับที่น่าสนใจนะครับบริเวณในเมืองอีกนะครับ ถ้าบริเวณในเมืองก็จะมีร้านขายของที่เป็นคนท้องถิ่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าคนท้องถิ่นวิถีชีวิตก็จะอยู่เฉพาะในเมืองเท่านั้นถ้าจะมาทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเดินในเมืองจะเห็นร้านขายเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะนะครับมากมายทีเดียวแล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าส่วนมากไม่มีเสื้อผ้าประเภทอื่นนอกจากชุดประจำชาติ
อืม
นะครับใครจะไปหาสายเดี่ยวกางเกงยีนเนี่ยส่วนมากก็จะไปขายร้านเล็กนะถ้าร้านใหญ่ๆมีแต่ผ้าพับกับผ้าที่เย็บสำเร็จรูปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของชุดประจำชาติเป็นชุดที่ทุกคนต้องใส่จึงขายดิบขายดีและชุดแบบนี้ก็ทำมาจากผ้าฝ้ายด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าจะเป็นผ้าที่เขาทอเองนะครับลงสีเองแล้วก็ตัดเย็บเองทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงนะครับไปดูวิธีการใส่นะครับวิธีการเพ้นลายนี่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับเพ้นเป็นรูปมังกรบ้างอะไรบ้างนะครับแต่วิธีการใส่สำคัญมากนะครับดูวิธีการใส่ว่าเขาใส่กันแบบไหนนะครับนี่วิธีใส่คุณโกะดูด้วยนะครับเขาจะใส่กันแบบนี้นะครับเหมือนกับเสื้อคล้ายๆเสื้อจีน
ชุด ยูกะตะของญี่ปุ่นก็ประมาณนี้
เอาไปครึ่งหนึ่งครับข้างในนะครับแล้วก็จับค้างไว้นะครับแล้วก็ จับไว้ก่อนนะครับอย่าให้ไปไหน
จับปลายไว้
อย่าให้หลุดนะครับแล้วก็เอาทางนี้มาทางด้านขวานะครับทางด้านขวาเสร็จแล้วก็ย่อส่วนมันขึ้นมายกเหมือนกับยกขึ้นมาให้มันสูงลอยเหนือพื้นนะครับให้มันย่อลงมาแล้วก็มัดด้วยเข็มขัดซึ่งทำจากผ้าท้องถิ่นเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็จะเป็นชุดที่เราจะเห็นค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าไปไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่นี่ก็จะนะครับต้องใส่กันอยากใส่ไหมครับอยาก
ด้านข้าง
อยากครับ
ใส่ไหมถ้าอยากใส่นี่ฮะเรามีนะฮะเพื่อช่วยใส่เสริมสร้างบรรยากาศนิดนึงฮะ กีฬาประจำชาติของเขาทุกคนต้องเล่นเป็นครับนั่นคือการยิงธนูอันนี้คือชีสจามรีตากแห้งอันนี้คือเบคอน
ยิงธนู หมู
หมูครับ
ดำๆนี่อะไร
เป็นไส้กรอกหมู
ถูกต้องแล้วครับเห็นตึกสวยๆนั่นก็คือนะครับเป็นทิมพูซองนะครับหนึ่งในที่ที่สวยที่สุดของเมืองหลวงแห่งนี้
ว่าสิ่งที่มีสุดท้ายนั้นคือความรักที่ไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้เธอรู้
Hi YouTube สวัสดีครับ
อย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
ทูไนท์โชว์ นะครับใน
ครับ
BornTvOfficial ครับ Subscribe กันเยอะๆครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะๆครับ
Hi YouTube
Hi
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
อ่ะ
ครับ
ทูบก็คือทูบ
ครับ
อะไรไง
ให้ทุกคนพวกคุณจุดธูป
จุดทูป